สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่ นี่เลยนะคะ มารายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ มาอยู่ที่ ตรงนี้จะเรียกว่าวัดสวนหงส์นะคะ อยู่อำเภอบางปลาม้านะคะ เวลาตอนนี้ประมาณ 13:45 น.อันนี้เป็นบริเวณวัดสวนหงส์นะคะ คุณผู้ชมก็น้ำเริ่มเอ่อขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่า เป็นแค่ขอบขอบนะคะ ขอบขอบริมแม่น้ำอยู่นะคะ แล้วก็ส่วน แม่น้ำทางนี้นะคะ หมู่บ้านทางข้างหน้านู้นนะคะเขาเรียกตลาดบางปลาม้าแต่ฝั่งนี้มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่าให้ดูตรงนี้ก่อนละกันป้าพรก็ยัง นี่เป็นสะพานนะคะ สะพานถ้าตรงนู้นมันเป็นตลาดบางปลาม้านะคะ แล้วก็ข้ามสะพานมานี่ข้ามสะพานติดสะพานจะเป็นวัดสวนหงส์นะคะคุณผู้ชม ก็ฝั่งนู้นนะคะ จะเห็นว่ามีเครื่องสูบน้ำอยู่นู้นท่วมนะคะเขาจะสูบน้ำออกตลอดเลยนะคะ สูบน้ำลงแม่น้ำนะคะ สูบจากในตลาดเอาลงมาลงแม่น้ำแต่คราวนี้เราจะเห็นว่า น้ำนะคะ น้ำในแม่น้ำนี้ยังอีกสูงนะคะที่จะท่วมถึงสะพาน แต่คราวนี้ถ้าท่วมถึงสะพานขนาดนั้น วัดสวนหงส์ก็ไม่รอด นะคะ คุณผู้ชม ตลิ่งก็ ใกล้เต็มทีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า น้ำทางเหนือยังไม่ส่งไม่ปล่อยมาก็อาจจะทรงๆอยู่แค่นี้หรือจะมากขึ้นกว่านี้นิดหน่อย ถ้ามากคือกว่านี้นิดหน่อยวัดสวนหงส์ที่บริเวณลึกเข้าไปก็จะไม่เป็นไรนะคะ แค่ตรงนี้มันยังเดินผ่านได้นะคะคุณผู้ชม วัดสวนหงส์ข้างในวัดเองยังปลอดภัยอยู่นะคะ ยังไม่ท่วมมากนะคะ นี่ ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ป้าพรมาอยู่ที่ วัดมะนาวนะคะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ อาริยสงฆ์แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าภายในวัดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ วัดมะนาวนะคะ ท่วม เข้ามาดูแล้วท่วมต้องใช้เรือ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ต้องใช้เรือแล้ว เนี่ยค่ะ ท่วมทุก หย่อมหญ้า <laughs> ภายในวัด เนี่ยค่ะ ท่วมค่ะ อันนี้เป็นวัดมะนาวนะคะ หลวงพ่อโบย คุณผู้ชมคะ และนี่เป็นบริเวณข้างโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานอาชาสีหมอกนะคะ ตรงคอสะพานมีน้ำซึมบ้างนิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะคะส่วนในโรงพยาบาลนั้นไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า เขาใช้ท่อระบายน้ำออกตลอดนะคะในโรงพยาบาลไม่ท่วมนะคะขออนุญาตตัดภาพมาแถบนี้อันนี้คือบนสะพานอาชาสีหมอกและนี่เป็นหลังโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะคุณผู้ชมก็คือก็มีกระสอบทรายกั้นไว้แต่ว่าน้ำยังไม่ล้นตลิ่งข้ามไปโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้น สถานการณ์ณวันที่ 23 นี้โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชยังไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ป้าพรมาอยู่ที่วัดป่าเลไลนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมารายงานสถานการณ์นะคะว่าที่วัดป่าเลไลนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชมบริเวณนี้ไม่ท่วมนะคะ ใครที่จะมากราบพระไหว้ ขอพรหลวงพ่อโตมาได้นะคะคุณผู้ชมที่วัดป่าเลไลน้ำไม่ท่วมค่ะ ปลอดภัยสถานการณ์ปกตินะคะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะข้างหน้านี้ด้านซ้ายนะคะคุณผู้ชม ไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชมมาถ้าจะมาเส้นนี้นะคะ มารายงานให้คุณผู้ชมได้ชมว่าเส้นนี้ไม่มีน้ำนะคะน้ำไม่ท่วมแต่ว่า จะบอกไม่ท่วมเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นตำบลที่เข้าไปอยู่ใกล้ๆเข้าไปข้างในที่ไม่ใช่เส้นใหญ่อย่างนี้นะอาจจะท่วมก็ได้นะคะอันนี้ป้าพรไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ให้ดูเส้นหลักๆใหญ่ๆของสุพรรณอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมเส้นนี้นะคะมาจากวัดป่าเลไลนะคะ ผ่านโรงเรียนกีฬามานะคะ ไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชมเส้นนี้ก็เป็นเส้น จากตัวตลาด มา วัดป่าเลไลนะคะเดี๋ยวจะผ่านโฮมโปรอยู่ข้างหน้านะคะขวามือด้านหน้าจะเป็นโฮมโปรนะคะเส้นนี้ก็ปกตินะคะคุณผู้ชมไม่มีน้ำนะคะคุณผู้ชม โล่งนะคะใครที่จะมาที่สุพรรณบุรีนะคะเส้นหลักๆเนี่ยไม่ท่วมนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่ที่สี่แยกแขวงกำลังเลี้ยวไปทาง โรงเรียนสงวนหญิงนะคะคุณผู้ชม สงวนหญิงเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนอะ
คืนนี้
เมื่อคืนเหรอ
มาเย็นวานอ่ะวานเย็น
อาตีว่าเมื่อวานและกันวันที่ 22 ตุลาน้ำท่วมนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังมีความหลงเหลือว่าน้ำมันก็ยังล้นออกมาอยู่นะคะคุณผู้ชมสองข้างทางแต่ว่ารถวิ่งได้นะคะคุณผู้ชมรถวิ่งได้ น้ำลดลงจากเมื่อวานนะคะเขาน่าจะสูบออกนะคะคุณผู้ชมก็รถวิ่งได้อยู่นะคะเส้นนี้ มุ่งหน้าไปทางวัดลาวทองนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ได้ให้คุณผู้ชมดูสภาพแต่ว่า คุณผู้ชมมายังวิ่งได้อยู่นะคะทั้งมอเตอร์ไซค์และรถใหญ่นะคะวิ่งได้เพราะว่าเขาจะไปลึกมากๆหน่อยก็ตรงใกล้ๆฟุตบาทนะคะข้างๆอ่ะแต่ว่าถนนเส้นช่องที่รถใหญ่วิ่งนี้โอเคอยู่นะคะคุณผู้ชมไปได้ไปได้ แต่ว่าณวันนี้นะคะณวันที่ 23 นะคะ ที่สภาพเป็นแบบนี้ จากวันนี้ไปไม่รู้ว่าจะท่วมมากกว่านี้หรือเปล่าหรือจะแห้งลงนะคะ คุณผู้ชมต้อง ติดตามสถานการณ์ไว้อะค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดชัยนาวาสแต่นี้แถบซ้ายนะคะ แถบซ้าย เอ้ยวัดชัยนาวาสที่ไหนละขอโทษค่ะคุณผู้ชม วัดลาวทอง แต่ว่า ตรงไปไม่ได้นะคะ ต้องเอี้ยวไปเลนทางขวานะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเส้นตรงไปนี่เขาปิดแสดงว่ามีน้ำนะคะ คุณผู้ชม ต้องโยกขวาไปนะคะ โยกขวาไปรวมกันกับทางนี้ อันนี้เสร็จแล้วทางซ้ายน่าจะท่วมกันวิ่งลำบากอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ท่วมเยอะหรอกแต่ว่าสัญจรลำบากอยู่นะคะ เพราะว่าข้างหน้า เดี๋ยวมีด้านหน้ารถเข้าไป ต้อง ประมาณครึ่งล้อรถใหญ่อะค่ะ ก็เลยเขาก็เลยปิดเส้นทางนั้นนะคะ นี่ทางซ้ายมือของคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นั่นไปวัดชัย วัดลาวทองคุณผู้ชมเห็นไหมคะน้ำท่วมนะคะ เส้นหน้าวัดลาวทองน้ำท่วม เส้นขาออกจากสุพรรณนะคะ ไปอำเภอศรีประจันหน้าวัดลาวทองน้ำท่วมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากทางศรีประจันวิ่งเข้าสุพรรณตรงกันข้าม เลนตรงกันข้ามวัดลาวทองไม่ท่วมนะคะ ท่วมเฉพาะเลนหน้าวัดนะคะคุณผู้ชม อันนี้ตามความเข้าใจเนาะเพราะว่าบางคนจะสงสัยว่าท่วมคือท่วมหมดไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชม ท่วมแค่หน้าวัดเลนที่ออกจากสุพรรณไปศรีประจันท่วมค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วันนี้ต้องสวัสดีค่ะ